สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับช่องออกัสสไตล์นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาวาดรูปชินจังจอมแก่นนะครับ แถมชินจังยังเป็นการ์ตูนที่ผมชอบดูมากเลยนะครับ ผมยังเต้นท่ามนุษย์ต่างดาวครึ่งก้นได้ด้วย มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากวาดมือก่อนเลยนะครับ แล้วก็วาดหน้าต่อเลยนะครับ
Okay.
วาดหน้าเสร็จก็วาดคิ้วกับตาต่อเลย วาดรายละเอียดหน้าเสร็จและเราก็ต่อด้วยเสื้อนะครับ วาดกางเกงแล้วก็วาดรองเท้าให้สวยงามนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองวาดกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูตัวน้อยๆด้วยนะครับ บ๊ายบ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 าย